หลังจากที่สองสหายนั้นได้เกิดอุบัติเหตุอันไม่คาดฝันมีแพะมาตัดหน้ารถทำให้รถของพวกเขาพัง
ฟาร์มส่วนตัวของเพื่อนผมเองคุณอาร์ตเอ้ยจะเฮ้ยเอ้ย
จนทำให้พวกเขานั้นต้องติดอยู่ในฟาร์มแห่งหนึ่ง
เฮ้ย เติร์ด เติร์ดไอ้แพะ
พวกเขาจึงต้องออกตามหาเจ้าของแพะแต่ทว่าสถานที่แห่งนี้นั้นมันมีบางอย่างที่แปลกไป
ไอ้แพะนี่ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องหาอะไรบางอย่างมา
และสุดท้ายด้วยความพยายามของพวกเขา
ฮึบ เชีย
พวกเขาจึงสามารถเปิดโรงจอดรถได้ มาดูกันว่าจะมีอะไรรอคอยพวกเขาอยู่
เฮ้ยไปแล้วคุณอาร์ต เอาละเอาละเอาละเข้าไปดูเข้าไปดูเอ้ยคุณสับสวิตช์ตรงนั้นยังอ่ะเอายังเหรอ
เฮ้ยสับไอ้นี่ก่อน ยังเรายังไม่ได้สับ
เอาสับดิไม่รู้ว่ามีประโยชน์อะไรแต่สับไว้ก่อน
เออ
อาจจะเป็นไฟในห้องนี้ก็ได้เอาละคุณอาร์ต
หุยอะไรอ่ะ
มีแฉลงด้วย
เอาว่ะ
อย่าบอกนะว่าเอาไว้งัด
เอ้ยตรงนี้มีอะไรเนี่ย ที่ชาร์จ อ๋อมันสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้
แล้วแบตเตอรี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยอยู่นี่
อะไร
นี่เราสามารถ save เกมได้โดยการใช้แผ่นดิสไอ
ไอเทปไม่รู้อ่ะผมลองเอาใส่ก่อน
แผ่นเทปอันนั้นน่ะ
ฮึบ
เราต้องเปิดก่อนปะ
ไม่รู้ใส่ยังไงอ่ะใส่ตรงไหน
หาปุ่มเปิดก่อนปุ่มไหนเปิดวะ
สีเหลืองหรือเปล่าเอาเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
นี่ไง
โอ้โหกว่าจะ save ได้แต่ละที มา save ก่อนเอ้ย
โอ้
กดไปสิคุณนัท
เอาผมจะกดทีละปุ่มปุ่มนี้นี่ไง
เอ้ยเปิดแล้วโอเคจำไว้นะว่าปุ่มไหนผมก็จะเอาเทปใส่เข้าไป เฮ้ยใส่แล้วใส่แล้ว
เอ้ยมาแล้ววะนั่นน่ะดิ
กึ๊บ
เอาแล้ว
แล้วก็กด save ตรงนี้หรือเปล่า
ปุ่มเหลืองคุณกดดิ
save แล้วเอาล่ะเรามาสำรวจอุปกรณ์ในห้องนี้กันหน่อยซิคุณอาร์ตอุ้ยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันมีบันไดลงไปข้างล่างได้ด้วยเนี่ย
ทางลงใต้ดินปะเนี่ย
เอ้ยนี่เรามีพวงมาลัยอีกแล้ววะ
เดี๋ยวนะมันคือเขาบอกว่าเป็น part ของอะไรประตูอะไรสักอย่างคุณอาร์ต
เออ แล้วมันอีกดอสักอย่าง
อาจจะเป็นประตูใต้ดินก็ได้นะอุ้ยปุ่มอะไรวะ
คุณกดดิ
เอาอยากรู้ก็ต้องกดสิคุณอาร์ต
พุชปุ๊บ
อึด เอื้อไปถึงอึด
อีกนิดนึง
อึด
กด
เงียบกิ๊บกดแล้วเขาบอกว่าไม่มี power เว้ยมันต้องใช้ฟิลที่ไหนสักที่เมื่อกี้มันขึ้นมาบอกคุณอาร์ตเฮ้ยนี่ไฟฉายปะเนี่ย
เฮ้ยนี่ไฟฉายปะเนี่ย
ผมว่าน่าใช่นะ จะเปิดสวิตช์ก่อน อ่ะเปิดสิ
ผมพยายามเปิดให้
แป๊กเอ้ยไฟฉาย
นี่ไง เอาแล้วว่า
โอ้โหอนาคตที่สว่างสดใสกำลังรอเราอยู่คุณอาร์ตเดี๋ยวคุณเอาอาวุธไปด้วยเลยเฮ้ยแฉลงดีกว่าแฉลง ผมว่านะเว้ยเรางัดไอ้นี่ก่อนเลยโรงนาก่อนเลยเอาละคุณอาร์ตงัดสิ
แฉลงไว้นะ งัดไงวะ
นั่นน่ะดิ หรือว่ามันงัดไม่ได้วะ
เราไปบ้านนั้นกันดีกว่าเรามีไฟฉายแล้วเนี่ย
ว่ะ มา
คือไป
ผมเนี่ยจะพาความสว่างมาสู่คุณเฮ้ยคุณมีแฉลงใช่ไหม
เออ
ถ้าไก่มันออกมาตีพวกเราเนี่ยคุณซัดหน้ามันเลยนะเฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเข้าไปเข้าไป
นี่ ดันผมว่าหน้าดัน
โอ้ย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 
เอ้ยอะไรอ่ะ
เอาละ 5:42เอ๊ะ เวลามันเปลี่ยนปะวะ
เอ๊ะ เวลามันเปลี่ยนนะ
เอ๊ะแปลกๆนะคุณอาร์ตเอาล่ะคุณอาร์ตนี่กุญแจเดี๋ยวคุณอาร์ตเราไปสำรวจห้องที่ไม่มีกุญแจก่อนไหม
ว่า เออไป
นี่ห้องด้านนี้เลย
ค่อยๆเดิน
โอ้โห นี่ขนาดมีไฟแล้วเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้มันเป็นเก๊มันเปิดว่ะเอ้าในเก๊มีกุญแจ
เก๊เปิดเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมองไม่เห็นแป๊บนึงอึ๊บ เอ้ย
นี่ไงเห็นปะ
ไหนวะ เออใช่กุญแจเป็นรูปอะไรสักอย่างนะคุณอาร์ตเราอาจจะต้องหยิบกุญแจขึ้นมานะ
แต่ผมมองไม่เห็นเลยอ่ะ
ผมพยายามส่องไฟให้ โอ้ยไก่พวกนี้หนูหูอ๋อนี่คุณอาร์ต
เออ
ก็คือถ้าสมมุติเราเนี่ยหยิบกุญแจนี้เราจะเปิดห้องนี้ได้ห้องด้านหน้าเราเนี่ยผมว่าไอ้ห้องนี้เนี่ยต่อให้เราหยิบกุญแจในเก๊ะขึ้นมาได้นะเว้ย
เออ
มันก็มีค่าเท่ากันฉะนั้นเนี่ยเรามาหยิบกุญแจในจุดที่มันง่ายๆแล้วก็เปิดประตูเข้าไปแล้วสู้กับไก่
เอาละผมได้กุญแจแล้วคุณนี้
เอาล่ะคุณอาร์ตมามันถึงเวลาแล้วที่เราได้จะต้องเปิดประตูบานนี้จะว่าไปเนี่ยการที่เรามาหาเจ้าของแพะนะเนี่ยเพราะว่าเราจะมาเรียกค่าเสียหายใช่ไหม
ทางขวา
<laughs> คุณอาร์ตหลบดิคุณอาร์ตหลบ
เออ
เอาละ เปิดได้แล้วคุณอาร์ตเอาละถึงเวลาเปิดประตูแล้วคุณอาร์ตไก่มันจะมาแล้วคุณอาร์ตไก่มา
เออแสดงงั้นออกมาเออมาแล้ววะ
ไก่มายังไก่มาเหรอไก่ไอ้ไก่มานี่
อย่าแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ว
มานี่ ผิดมือผิดมือ
อยู่หน้าประตูอยู่หน้าประตู
แป๊บแป๊บแป๊บผมปัดมือไอ้ไก่ตายละนี่ไงเฮ้ยแฉลงหาย
นี่ไง เอา แฉลงไปด้วยเลย
ไก่มาเอาแฉลงไปไก่มาเอาแฉลงไปอยู่ไหนไก่มันอยู่ไหน
ตายไปแล้ว
โอเค
เออเงียบสักที
แฉลงผมหายไปเลยอะคุณอาร์ตผมได้ยินเสียงไก่
มาอุ้ย
เฮ้ยเอามาได้ไงวะ
อุ้ยอุ้ยข้างหลังข้างหลัง
มานี่ไงดังปึกตายไหม
เออ
ตายไหมนี่เอ้า
เออ เอาหินหาย
หินหายเอาละคุณอาร์ตไป
ครับผม
มันมืดมาก คุณช่วยส่องไฟสิผมว่ามันจะต้องมีกุญแจซ่อนอยู่อะแถวๆเนี้ย
ผมมาละ ผมส่องละคุณนี้จะไปตรงไหนคุณบอกผม
ห้องลึกดิห้องลึกห้องลึกเลย
ห้องลึกนะห้องลึกห้องลึก
มันน่าจะไม่มีตัวอะไรอยู่แล้วล่ะ
นี่ไงกุญแจอยู่นี่
กุญแจอะไรอะ
กุญแจโลงศพ
เป็นรูปโลงศพเหรอ
เออ
โลงศพน่าเป็นห้องนี้ อุ้ยเสียงอะไร
เฮ้ย
คุณได้ยินป่ะ
เฮ้ยนี่ มีเทป
เอาไปเซฟไหมเอาละฝากเทปไว้นี่ก่อนคุณอาร์ตเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะไปไขกุญแจเปิดประตูห้องนั้นกันเอาเลยคุณอาร์ตตอนนี้เนี่ย
เออ
มืดเหลือเกินเราเนี่ยเห็นแค่กุญแจโลงศพใช่ไหม
ใช่อะดิ
อยู่ไหนนะ
อยู่นู่นน่ะตรงนั่นน่ะเห็นปะ
คุณมาส่องไฟให้ผมหน่อยมันมืดมากเลยมองไม่ค่อยเห็นเอาละผมได้มาละโอเค ใส่กึก ใส่กึกเรียบร้อยฮึบ เอาละ เอาแล้วคุณอาร์ต
เฮ้ยโห
แล้วก็เปิดประตู
เฮ้ยประตูเปิดแล้วนะประตูเปิดแล้วนะคุณนี้
มันมีอะไรอยู่ข้างในไหม เปิดแล้วนะ
เงียบกริบ
ฮึบ เอาละ เอาไฟฉายเข้าไปดิมองไม่เห็น
ห้องเก็บของคุณนี่
มันต้องมีอะไรอยู่ข้างในแหละเอา
ห้องน้ำ
ห้องน้ำเหรอ
อืม
มันต้องมีอะไรดิคุณเข้าไปส่องดูดิ ผมมองไม่เห็นอะไรเลยเร็วคุณอาร์ต
ผมพยายาม
มีอะไรไหม
มี อ่างอาบน้ำวันนี้
มีอ่างน้ำเหรอผมว่าในอ่างมันน่ามีอะไรนะ
เฮ้ยมีกุญแจ
เฮ้ย อะไรอะตรงหน้าต่างเมื่อกี้
อะไรอะมองไม่ทัน
คุณไม่เห็นเหรอ
เออไม่ได้มองเฮ้ยนั่นไงกุญแจคนนี้
ไม่เห็นจริงเหรอ ไหนโอเค
น่า
เจอกุญแจแล้ว ในอ่างมีอะไรไหมน่ะ
ไม่มีมั้ง
เอาละผมได้กุญแจมาแล้วไปเปิดอีกห้องนึงมองไม่ค่อยเห็นเลยเว้ย ต่อไป
เอาวะ
บิดชิมครีมแล้วจุ่มนม
บิดชิมครีมจุ่มนมอร่อยอร่อยล้ำโอ้โหเขาบิดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย เอาละ แล้วก็เปิดผมว่านะห้องนี้มันน่าจะมีอะไรรอเราอยู่เหมือนกันอ่ะเฮ้ยมีกุญแจอีกแล้วอ่ะเอานะเข้าไปแล้วนะ
ทำไม
เฮ้ยเทป อ๋อ save ในนี้
อ้าว
เอาไปเอาเทปมา save ก่อนคุณอาร์ตไปรู้สึกว่าจะเป็นปุ่มก่อนสุดท้าย แล้วก็ใส่เข้าไปเรียบร้อย อึ๊บ ผมจะ save แล้วนะ
เอาละผมมายืนรอละ
อึ๊บ save
เฮ้ย
รู้สึกถึงความปลอดภัยเอาละเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะเอากุญแจอึ๊บได้แล้วได้แล้ว
ตึ๊บ เฮ้ยเอาวะ
เอาละคุณอาร์ตส่องไฟสิฮึบบิดเอาละเปิดแล้ว
เอาวะ
เอ้ยเจ้าถอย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  คุณว่าในนั้นเนี่ยห้องนอนปะ
ไม่รู้อ่ะ
จ๊ะเอ๋ อุ้ยทางเดินยาวซะด้วยคุณอาร์ต
คุณจำได้ไหมที่ว่ามาห้องนี้แล้วมันมีประตูที่เราดูทางหน้าต่างอ่ะ
ผมก็ว่าใช่มันน่าจะคุ้นๆอยู่นะว้าย
เฮ้ย
ว้าย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
ซอมบี้อยู่นี้
ซอมบี้อย่างนั้นเหรอ มีซอมบี้อยู่นอกบ้าน
เออคุณนี้แล้วตอนนี้
ปิดประตูก่อนเลยไหมอะไร
เราเจอกุญแจ แล้วก็มีประตูอีกอันนึงอะไรวะเนี่ย
ผมว่าเว้ย เราอาจจะต้องเร่งทำเวลาหรือเปล่าซอมบี้มันอาจเข้ามาเปล่า
นั่นน่ะดิ
ไม่รู้ว่าผมไขก่อนแล้วกันผมไขก่อนแล้วกัน
นั่นน่ะดิ
คุณช่วยฟังเสียงซอมบี้ไว้ด้วยนะ
ผมยืนดูตรงช่องนี้ฮะ
เอาละผมเปิดแล้วผมเปิดแล้ว หุย ทางลับใต้ดิน
เอาประตูปิด
ไอ้ประตูบ้าเอ้ย
เอาไงดีวันนี้เอาไงดีวันนี้
ตอนนี้ ผมว่าเราต้องมีอาวุธติดมือไว้สักหน่อยว่ะ
ไอ้นี่มัน
ไอ้นี่นะเป็นอาวุธปะวะเฮ้ยอาวุธว่ะ
จอยเกม มันเป็นจอยเกมใช่เหรอวะ
อย่างน้อยก็ฟาดคนได้แล้ววะคุณอาร์ต
เออเอามา
เผื่อไว้ผมถือไว้รอเลยถ้ามีอะไรฉุกเฉินคุณก็ไฟฉายคุณอะ
เออ
ฟาดมันไปก่อน
เออ
เปิดประตูแป๊บ เอานะ ผมว่าการมีอาวุธเนี่ยคือลาภอันประเสริฐ เอาเลยคุณอาร์ตโอ้ยคุณจะผจญ เปิดประตูออกไปก่อน
ตกใจเลย อ๋อ
แป๊บนึงประตูเปิดแล้วเอาละลูกคุณอาร์ตไป ลงไป ไม่ต้องห่วงผมกันหลังให้
อุ้ยมันเงียบกิ๊บเลยวะ
เออก็ดีกว่ามีเสียงอะไรอ่ะ
ตรงนี้น่าจะมี
เขาบอกว่าที่นี่มีฟิวเยอะ
เออ
ฟิวเนี่ยที่เราจะต้องเอาไปใช้ไอ้ตรงในโรงรถอ่ะ
เออ
อะไรวะเนี่ย แล้วฟิวมันอยู่ไหนอ่ะ อุ้ยนี่ไง เนี่ยฟิวผมว่าเราน่าต้องเฮ้ยเฮ้ย
เขาบอกว่า เฮ้ย โอ้
โอ้เล่นเกมนี้อายุสั้นว่ะคุณนะ
ไอ้นี่ฟิวอยู่นี่
เฮ้ยมันมีไฟด้วยว่ะคุณอาร์ต
เฮ้ยตรงนั้นมีบันไดลงไปข้างล่างอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
โคมไฟ ผมว่านะเว้ยเราลองเอาฟิวเนี่ยนะ ไปใส่ไอ้เมื่อกี้ก่อนถ้าเราลองเอาฟิวใส่นี่นะ ฮึบ
นะ
ใส่แล้วนะ เฮ้ย โอ้ไฟดูด เอาละผมใส่ฟิวเรียบร้อยแล้ว
เราจะไปบันไดกันต่อไหม
ผมว่านะถ้าเรามาขนาดนี้ เราก็ต้องไปต่อป่ะวะคุณอาร์ตเดี๋ยวเราสำรวจตรงที่เราเดินผ่านก่อนไหม
อ๋อไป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 
เอ้ยเทปอ่ะ
เทปเทปเทป
เทปใช่ไหม
ใช่
หาเครื่องเล่นเทปสิคุณอาร์ต
ผมว่าน่าจะเป็นทางลงที่เราต้องลงไปต่อแน่ๆเลยว่ะ
เป็นไปได้เป็นไปได้เดี๋ยวหยิบเทปก่อนอ่ะผมได้เทปมาแล้วไปกันต่อดีกว่า
ไอ้ตรงนี้มันเหมือนมีฟิวนะเนี่ย
เออว่ะแต่มือผมเต็มแล้วว่ะดิคุณอาร์ต
นี่ไงมีฟิวจริงด้วยว่ะ
หรือว่าเราต้องเอาฟิวไปที่รถแทรกเตอร์ว่า
หรือว่าฟิววันนี้เราต้องไปใส่อันนั้นวะ
อุ้ย ไม่นะเราใส่ไปแล้วคุณหยิบมาได้ไหมเฮ้ยคุณอาร์ตเดี๋ยวนะ
ว่าไง
ผมได้ยินเสียงว่ะ
เสียงอะไรคุณนี้
เสียงเหมือนซอมบี้เลยว่ะคุณอาร์ต
ตรงไหนคุณนี้
ไม่รู้ผมได้ยินมันคอข้างๆผมว่าไม่น่าใช่ข้างล่างผมว่าน่าอยู่ด้านบน
แล้วเราต้องลงไปข้างล่างดิ
ผมว่า เราอาจจะต้องสู้กับมันผมว่านะเว้ยเพื่อความปลอดภัยเราลงไปข้างล่างเลยดีกว่ามันน่ามีเครื่องเล่นเทปให้เรา
ไป
save สักหน่อย
ไม่ใช่ว่าเรา
ไปคุณอาร์ต
ลงไปแล้วเจอนะเว้ย
เจออะไรก็ฟาดมันไปเลยคุณอาร์ต เรามีอาวุธเรามีมือมีเท้า
เฮ้ยมันข้างล่างมันเขียนมันเป็นสัญลักษณ์แบบไบโออุ้ย
อุ้ย
เบอร์หัวศาสตร์ว่ะ
อุ้ย เอาแล้วเอาแล้วแล้วทำไมผมลงไปไม่ได้วะผมติดอะไรไม่รู้เอาได้แล้ว
ลงมา
เอาละคุณส่องไฟ
ผมส่องละ เฮ้ยมันเป็นช่วงเวลาว่ะคุณนี้ถ้าเกิดคุณไม่กดเวลามันเป็น
อะไร
23.29 อะไรหรือเปล่า
23 39เว้ย
เออ
ใช่บอกวะ
คุณต้องลองแล้วว่ะ
ผมว่าใช่เว้ยเดี๋ยวนะ ผมต้องทิ้งอาวุธใช่ไหมเนี่ย มา
ผมส่องบันไดอยู่
ดูกัน คุณส่องตัวเลขให้ผมหน่อย
อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยระเบิดคุณอาร์ต
เฮ้ยคุณนี่
ระเบิด
เราต้องออกจากบ้านปะวะเราต้องออก
ระเบิด คุณอาร์ตกดผิดปุ่ม
จากบ้าน เราต้องออกจากบ้านเราต้องออกจากบ้านใช่ไหม
ระเบิด อ้า
และสุดท้ายด้วยความอยากรู้อยากเห็นของทั้งคู่นั้น ทำให้พวกเขาได้ตายลงไป ส่วนความลับของบ้านหลังนี้นั้น ก็ยังคงไม่มีใครสามารถเปิดเผยมันได้ ไม่แน่ว่าในอนาคต อาจจะมีสองสหายคู่ใหม่ ที่สามารถเปิดเผยความลับของบ้านหลังนี้ ก็เป็นได้